ครับบริษัทคอมพลีทแคร์ของเราก็มีการป้องกันนกอยู่3วิธีเบื้องต้นนะครับ1ก็คือการติดตั้งตะข่ายป้องกันนก2ก็คือการติดตั้งเหล็กแหลมป้องกันนก แล้วก็3คือการทาเจลป้องกันนกครับครับสำหรับพื้นที่ที่เหมาะกับการติดตั้งตะข่ายป้องกันนกนะครับ ก็คือพื้นที่ที่เปิดโล่งนะครับ มีจุดที่เราจะเจาะยึดอุปกรณ์นะครับ เราสามารถป้องกันนกได้ 100% ครับสำหรับการติดเหล็กแหลมนะครับ พื้นที่ที่เหมาะสมเบื้องต้นก็คือเป็นพื้นที่คิ้วขอบบัวนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่เล็ก แล้วก็มีความยาว เป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถติดตาข่ายได้นะครับ ก็จะเป็นการติดเหล็กแหลมยึดเข้าไป เพื่อป้องกันนกเข้ามาเกาะในจุดนั้นๆครับสำหรับพื้นที่ที่เหมาะกับการทาเจลไล่นกนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ที่ลูกค้าไม่ได้ใช้งาน แล้วก็มีนกเข้ามารบกวนนะครับ ก็คือพื้นที่นั้นเราทาเจลเข้าไปเนี่ยนกก็จะไม่มารบกวนครับ แล้วก็ ตัวเจลของเราเนี่ยเราจะปูฟอยล์ก่อนที่เราจะทา ซึ่งสามารถลอกออกและทำความสะอาดได้ง่ายครับครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจบริการป้องกันนกนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่บริษัทคอมพลีทแคร์นะครับ